สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้เรื่องของการส่งอีเมลด้วยโปรแกรม Outlook นะครับ ในลำดับแรกนะครับเราเข้าไปในโปรแกรม Outlook เลยนะครับ
Inbox Pira one fourteen at Hotmail waiting for Outlook. Dial inbox Pira one fourteen at hotmail dot com Outlook. Table view table. Group by. Expanded. Date. Older grouping expanded row one. From Chitsuknu. Subject.
เวลาที่เราเปิดโปรแกรม Outlook เข้ามาตอนแรกนะครับ มันก็จะอยู่ Inbox ของบัญชีอีเมลที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในหลักการการใช้อีเมลหรือการรับส่งอีเมลเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะใช้ Account หรือบัญชีอีเมลตัวไหนในการรับส่งอีเมล ให้เราไปที่ Account นั้นก่อนนะครับ โดยคำสั่งในการไป Account หรือบัญชีอีเมลนะครับ ในกรณีที่เรามีหลายบัญชี เราจะใช้คำสั่ง Ctrl Y นะครับ ของใครที่มีบัญชีเดียวนะครับ เราก็อยู่ Inbox อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมจะ Ctrl Y ไป นะ ครับ
Re go to folder dialog. Folders. Level zero. Collapse. nine Pira at gmail dot com.
นะครับ ผมก็จะไปที่
Annihilate.
บัญชีที่ผมต้องการที่จะใช้ส่งนะครับ
Tip to info at Saint Outlook data file Pira at benile dot org collapsed one of one.
นะครับ มาที่
Expanded level one inbox one of one.
บัญชีที่เราต้องการนะครับ มัน expand อยู่นะครับ แล้วก็มัน collapse อยู่นะครับ เราเลื่อนลูกศรขวาให้มัน expand แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาที่ inbox นะครับ หลังจากนั้น enter ไปครับ
Inbox Pira at benile dot org Outlook. Connectivity to your server. Connected. Table view table. Group by. Ex-
นะครับ มันก็จะบอกว่า inbox แล้วก็ตามด้วยบัญชีอีเมลที่เราใช้อยู่ ในกรณีที่เรามีหลายอีเมลนะครับของใครที่มีบัญชีเดียวนะครับ อีเมลเดียวก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พอเราเข้ามาในโปรแกรม Outlook นะครับ มันก็จะอยู่ใน Inbox ให้อยู่แล้วนะครับ ในกรณีของใครมีหลายอีเมลให้ทำตามข้างต้นนะครับ ที่ผมได้แนะนำไป พอเราเข้ามาที่ Inbox แล้วนะครับ ในการสร้างอีเมลนะครับ เราสามารถที่จะสร้างอีเมลในพื้นที่ของบริเวณ Inbox นะครับ หรือว่าพื้นที่ของโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้มาอยู่ที่ Inbox นะครับ ก็จะได้เริ่มต้นได้ถูกต้องนะครับ พอมาถึงที่ Inbox เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง Ctrl N นะครับ Ctrl N November นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กด N
Untitled message, H T M L, dialog, to edit blank.
นะครับ มันก็จะเป็นการเปิดอีเมลฉบับใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นอีเมลที่เราจะส่งถึง ผู้รับนะครับ พอขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในช่องของ to นะครับ
To edit focus multi-line blank.
To edit ก็คือเราสามารถที่จะใส่อีเมล address ของผู้รับที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมติว่าผมจะส่งหาที่
O O
แป๊บหนึ่งนะ ครับ
English, United, nine pira at gmail dot com, nine pira at gmail dot com, recent people.
โอเค
P nine pira E E R nine nine pira at nine pira G nine pira at gmail dot com, nine pira at gmail dot com, re A R nine N dot O M.
นะครับ นายพีระ อันนี้เป็นอีเมลอีกฉบับหนึ่งนะครับ อีก account หนึ่งที่ผมได้ใช้อยู่นะครับ ก็พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆของใครที่ต้องการที่จะส่งมากกว่าหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะส่งมากกว่าหนึ่งก็ให้ enter นะครับ แล้วก็พิมพ์อีเมลผู้รับต่อไปนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วก็ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ enter ขึ้นบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบนะครับ ของใครที่มีบัญชีอีเมลอยู่ในรายชื่ออยู่ในตัวบัญชีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตัวแรกของอีเมลนั้นๆ มันจะขึ้นให้เลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมพิมพ์นายพีระ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลบออกนะ ครับ
M O S I A M H A R E E P nine.
นะครับ นะโอเคนะผมลบลบออกแล้วก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ผมแค่ของผมปกติอีเมลของผมขึ้นต้นด้วยเลข เก้า แล้วก็ p w e r a at gmail dot com นะครับ ผมก็กดแค่เลข เก้า
nine pira at gmail dot com, nine pira at gmail dot com, recent people.
โอเค แค่นี้มันก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกให้เรา enter เลย
L pira at gmail dot com.
นะครับ แค่นี้ครับ มันก็จะช่วยเรานะครับในเรื่องของการพิมพ์ผู้รับนะครับที่พิมพ์ที่อยู่ผู้รับให้นะครับ ในกรณีที่เราเคยรับส่งอีเมลกับบัญชีนั้นๆแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ เช่นกันครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะพิมพ์ชื่อคนอื่น แล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ enter ไปเรื่อยๆ ขึ้นบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือ to นะครับ to ก็คือเราส่งหาผู้รับโดยตรงเลยนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
C C edit blank.
ซี ซี นะครับ ซี ซี ก็คือผู้รับที่เราต้องการที่จะสำเนาถึงนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะส่งหรือสำเนาถึงใครนะครับ เราก็สามารถที่จะมาพิมพ์ที่อยู่ผู้รับหรืออีเมลผู้รับตรงนี้ได้เลยนะครับ ลักษณะเหมือนกันครับ เวลาที่เราพิมพ์ผู้รับคนแรกเสร็จให้เรา enter ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็พิมพ์ผู้รับคนที่สอง สาม สี่นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแต่ละบัญชีต่อแต่ละอีเมลเรา enter นะครับ enter ไปจนกว่าจะครบนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Subject edit alt plus U blank.
Subject นะครับ Subject ตรงนี้ก็จะเป็นในกรณีที่เราต้องการที่อ่าที่จะทำสร้างอีเมลนะครับ ตรง subject ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ หลายๆคนนะครับมีการส่งอีเมล โดยที่ไม่มีหัวข้อโดยที่ไม่มีอะไรต่างๆ ขอให้แค่ว่าส่งเนื้อหาไป ส่งไฟล์แนบไป ก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าหัวใจของความสำคัญของการส่งอีเมลนะครับ อยู่ที่ subject นะครับ เรื่องหัวเรื่องนะครับ จะต้องเป็นหัวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราต้องการที่จะสื่อสารไปนะครับ ที่เราส่งไปในฉบับนั้นๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเช็คเมลเนี่ย เราจะดูหัวเรื่องเป็นอันดับแรก บางทีหัวเรื่อง บางทีมันไม่มีหัวเรื่อง บางทีก็ไม่ เราอาจจะเผลอเลอเราอาจจะเลื่อนผ่านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็นึกนึกถึงผู้รับครับว่าเวลาที่เขาเลื่อนมาเจอที่มันอีเมลที่มันไม่มีหัวเรื่องเนี่ย มันบางทีมันก็ทำให้เราพลาดการสื่อสารที่บางทีมันอาจจะเป็นการสื่อสารที่สำคัญก็ได้นะครับ ให้เราใส่ชื่อหัวเรื่องไป อันนี้เป็นทดสอบการส่งอีเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่
M. M. Thai, Thailand.
นะครับ เราจะพิมพ์
ทดสปบกสระร
ส่ง
สเอนปสระสระมลลการัน
นะครับ ทดสอบการส่งอีเมลนะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Document page one section one blank.
นะครับ Document page one section one blank ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของการพิมพ์นะครับ พิมพ์อีเมลนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่จะส่งไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดู
สวไม้หันอากดอดอสดสระอีคอรอไม้หันอากาศบ
Space.
นสระโตคอสระปสระรอรอไม้หันอากาศบสเอนปสระสระมลลการันคอรอไม้หันอากาศบ
นะครับโอเคนะ
สวัสดีครับนี่คือการรับส่งอีเมลครับ
อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง Control Enter นะครับ ในการส่งอีเมลได้เลยนะครับ กด Control ค้างไว้แล้วก็ Enter นะครับ ในครั้งแรกที่ใช้ตัว Microsoft Outlook นะครับ เวลาเราใช้ Control Enter มันจะถามขึ้นมาว่าเราต้องการที่จะใช้ Control Enter ในการรับส่งอีเมลไหม ให้เราแท็บไปที่ yes หรือ OK นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมใช้มานานแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้มานานแล้วมันไม่ไม่ถามแล้วนะครับ ของใครที่ไม่อยากให้มันถามเหมือนผมนะครับ ก็แท็บมาที่ do not ask me again นะครับ ก็ติ๊กออกนะครับอ่าติ๊กถูกนะครับ เพราะปกติมันมันไม่เลือกนะครับ ให้แท็บมาที่ do not ask me again แล้วก็แท็บไปที่ yes หรือ OK นะครับ มันก็จะไม่ได้แสดงหน้าต่างการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ครั้งต่อไปเวลาเราส่งอีเมลนะครับ เราใช้ Ctrl Enter มันก็จะส่งไปให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการการส่งอีเมลนะครับ เดี๋ยวผม Shift Tab นะครับ พาทุกท่านไปดูอีกนิดนึงนะครับ บางคนอาจจะเคยส่งอีเมลแล้วคุ้นเคยกับ ซี ซี บี ซี ซี นะครับว่าไอ้ของในโปรแกรม Outlook ทำไมไม่มี บี ซี ซี นะครับ เดี๋ยวเรา Shift Tab ขึ้นไปดูนิดหนึ่งครับ
Subject edit C C edit blank to edit C C button alt plus C. To button alt plus T. From button alt plus send button alt plus document page one two point two point six inches.
โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดี
Tab. Tab tab.
บอทรอไม้หันอากาศ
อ่าฮะ
บอท
Tab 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 blank.
โอเค
Subject C C to edit.
เก้า
C C button alt plus C.
นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจาก to นะ ครับ
To edit.
นะครับ หลังจาก to เนี่ย ให้เรา พอเรามาอยู่ที่ to แล้วให้เรา shift tab ขึ้นไป
C C button alt plus C.
นะครับ ซี ซี button ตัวนี้นะครับ เวลาอออกนอกเรื่องนิดนึงนะครับ เวลาที่เราแท็บนะครับ พอพอเราแท็บมาถึงพื้นที่แล้วเนี่ย มันจะไม่กระโดดไปที่เมนูนะครับ ให้เราให้เราใช้แท็บหรือ Shift Tab สมมติว่าผมใช้แท็บไป
To edit. C C edit. Subject edit alt plus U. Document page one section.
พอถึง Document หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราแท็บไปเนี่ย มันจะกลายเป็นการแท็บในในพื้นที่ของการพิมพ์ข้อความนะครับ มันจะไม่กระโดดไปที่เมนูอื่นแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไปยังเมนูอื่นให้เรา Shift Tab ขึ้นไปครับ
Subject C C to edit. C C button alt to button alt plus T.
นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ
From button alt plus M.
ตรงนี้ Form นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรา Shift Tab ไปอีกครับ
Send button alt plus M.
หลังจาก Send นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ผม Shift Tab ไป
Document page one section one.
นะครับนะครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะใช้แท็บไม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้แท็บหรือ Shift Tab นั้นหมายความว่าเราจะทำงานอยู่พื้นที่พื้นที่ของการเขียนอีเมล เขียนเอกสารต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแท็บมันจะมีผลอยู่ในพื้นที่ของการเขียนนะครับ ให้เราใช้แท็บหรือ Shift Tab เพื่อที่จะหลบตัวพื้นที่ตัวนี้ไปนะครับ ไม่งั้นให้เราพอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้เรา Control Home ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ ไม่ให้พื้นที่ในอีเมลของเราเละนะครับ เราก็ Control Home ขึ้นไป
สวัสดีครับ
ให้มันขึ้นไปด้านบนสุดแล้วก็ใช้ Shift Tab ขึ้นไป
Subject edit alt plus.
นะครับ นะครับ ตรงนี้นะ ฮะ
C C to edit.
เก้า
P
โอเค เมื่อกี้โฆษณานะครับ กลับย้อนมานะครับ
C C button Alt plus to button Alt plus T. C C button to edit.
เก้า
พอให้เราอยู่ที่ to edit แล้วก็ตรงที่เราเขียนตัว email address ตรงนี้นะครับ ให้เรา shift tab ขึ้นไป
C C button Alt plus C.
หนึ่งครั้ง มันจะบอกว่า ซี ซี button ตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันแสดงตัว B C C นะครับ B C C ก็คือ Carbon Copy ครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายว่า ซี ซี กับ B C C แตกต่างกันยังไง ถ้าเราอยากให้มันแสดงตัว B C C ให้เรากด Space Bar ตรงนี้ครับ
Space. Select names. Contacts dialog search. List. To button Alt plus O. C C B C C button Alt plus.
นะครับพอ
C C
พอ Space Bar เสร็จแล้วให้เราแท็บลงมาเลยครับ
B C C button Alt plus B.
นะครับ มันก็จะมี B C C button ตัวนี้ครับ เรากด Space Bar ไปเลย
Space. Pressed. To edit.
เก้า
Pira at gmail dot com.
นะครับ หลังจากนั้นให้แท็บลงมาอีกครับ
C C edit black. B C C edit. Denduanchadek.
สองพันสิบ
At gmail dot com.
โอเค มันก็จะมี
Dendu.
อ่าผมลบนะ มันก็จะมี B C C ขึ้นมาเพิ่มนะครับ B C C ขึ้นมาเพิ่ม ตรงนี้นะครับ ต่อจาก ซี ซี โอเคนะครับ จากที่ผมพูดค้างไว้ในก่อนหน้านี้ครับว่าความแตกต่างของ ซี ซี กับ B C C เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ซี ซี ก็คือการสำเนาถึงนะครับสำเนาถึง B C C ก็คือสำเนาถึงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นสำเนาลับครับ สำเนาลับคืออะไร สำเนาลับหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า สมมุติว่าในอีเมลฉบับนี้เราส่งถึง สิบ คนนะครับส่งส่งถึง สิบ คน เราใช้ B C C แต่คนที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ คนที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เราใช้ ซี ซี นะครับ เรามาพิมพ์ตรง ซี ซี ตรงนี้ คนที่ หนึ่งถึงสิบ จะรู้ครับว่าเราส่งถึงใครบ้างนะครับ แต่คนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เนี่ยจะไม่ทราบเลยนะครับ จะไม่ทราบเลยว่าเราส่งถึงคนที่ หนึ่งถึงสิบ มาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะสำเนาถึงแค่คนที่ระบุ มันจะบอก มันจะบอกคนรับว่าเรา เราส่งถึงแค่ แค่คนที่เรา B C C เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ ซี ซี ทั้งหมด ทั้ง สิบ คน ทั้ง สิบสาม คนเนี่ยจะรู้ทั้งหมดเลยครับว่าเราส่งถึงใครบ้าง คนที่ หนึ่ง ถึงคนที่ สิบสาม แต่ถ้าเราใช้ B C C เขาจะไม่ทราบครับว่าเราส่งถึงใครบ้าง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการไปนำไปประยุกต์ใช้งานของอีเมลนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่เคยใช้ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้ B C C เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ซี ซี โอเคนะครับ B อ่า B C C ผมก็จะไม่ไม่เขียนอะไร
OK button. Cancel button.
นะครับ ผมก็
ทดสอบการส่งอีเมล
ผมก็จะ escape ออกมานะครับ
To button alt C C button alt to edit.
เก้า
C C subject edit alt document page one section.
โอเคนะครับ ต่อมานะครับเราเข้าใจเรื่องของการทำทำงาน เข้าใจ ส่วนต่างๆ เข้าใจพื้นที่การทำงานต่างๆแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปดูเรื่องของการส่งนะครับ วิธีการส่ง เหมือนที่ผมได้พูดข้างต้นนะครับ ว่าวิธีการส่งก็ง่ายๆครับ เมื่อเราทำทุกอย่างนะครับ ใส่ชื่อผู้รับ ใส่ ซี ซี ใส่ บี ซี ซี ใส่หัวเรื่องหรือ subject ใส่ข้อความอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราจะส่งเราก็จะใช้คำสั่ง Control Enter ครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง Control Enter ดูนะครับ
Inbox Pira at benile dot org Outlook. Table view table. Group by. Ex-
ไปแล้วครับ อีเมลก็จะถูกส่งไปที่ผู้ส่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปดูในบัญชี
Re go to
Control Y นะครับ
level collapse.
แล้วก็กดลูกศรซ้ายให้ collapse
Outlook data info it's tip benile nine pira at gmail dot expect level one inbox two unread mess.
โอเค มาอยู่ที่นายพีระนะครับ พอเจอ inbox แล้วก็กดลูกศรขวาให้มัน expand แล้วก็เลื่อนลูกศรลงที่ inbox แล้วก็ enter
Inbox nine pira at gmail dot com Outlook. Table view table. Group by. Expanded. Date. Yesterday grouping expanded row one. Group by.
โอเค รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวให้มันซิงค์
From Mom at Luke. Subject group by. Group by.
นะครับ โอเคเนี่ยมาละ
From pira at benile dot org. Subject.
ทดสอบการส่งอีเมล
Received Tuesday seven slash four slash two thousand twenty-three eleven fifteen A M. Size seven kilobytes. Row two one of twelve thousand ninety-eight level one.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงเรียบร้อย ถ้าเราจะอ่านก็ enter เข้าไปครับ
ทดสอบการส่งอีเมล
Mess page one section one.
สวัสดีครับ นี่คือการรับส่งอีเมลครับ
นะครับ enter เข้ามาแล้วก็เลื่อนลูกศรอ่านได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการส่งอีเมลนะครับ เราสามารถที่จะตอบกลับได้โดยการใช้คำสั่ง Control R ตอบกลับทั้งหมดใช้คำสั่ง Control Shift R ส่งต่อใช้ Control F นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอ Control R แล้วเราพิมพ์พิมพ์ข้อความแล้วก็ Control Enter ในการส่ง Control Shift R พิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อย Control Enter ในการส่ง Control F แล้วก็พิมพ์อีเมลที่เราต้องการที่จะส่งต่อ แล้วก็ Control Enter ในการส่งต่อ อันนี้ก็จะเป็นหลักการใช้งานคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะมาลงลึกในเรื่องของการรับการส่งต่อการตอบกลับใน episode หน้ากันนะครับ ค่อนข้างยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันก่อน เพื่อนๆจะเบื่อกันก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ